ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงอยู่ในช่วงของเทศกาล มหาสงกรานต์นะครับของปีใหม่ของคนไทยหรือชาวไทยเรา แต่ในส่วนของรายการของเราในวันนี้ก็คงจะเป็นการนำเสนอในประเด็นเรื่องของน้ำกับการจัดการในไม้ผล พิรัศกรต้องเห็นภาพบางอย่างนะครับว่า คำว่าน้ำในสวนผลไม้นั้นเราก็เข้าใจครับว่ามันจะมี3แหล่งที่เป็นส่วนสำคัญน้ำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของ สิ่งมีชีวิต แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่จะรักษาสมดุลภายใน อย่างในช่วงของคนเราเนี่ยขณะนี้อากาศร้อนจัด เราสูญเสียน้ำในร่างกายมากเราก็จะมีอาการเป็นฮิสโตรก หรือเป็นอาการช็อกในส่วนของพืชเอง ถ้าเราทำความเข้าใจนะครับว่าน้ำในส่วนของพืชนั้น เราพอพูดถึงการให้น้ำเนี่ยเราก็จะว่าน้ำที่เราเติมลงไปในดินคือเหมือนกับเราเอาน้ำไปให้ ไม้ผลของเราดูดซับเอาไปกินแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น การให้น้ำของเรานั้นเป็นการเติมน้ำทดแทนหรือชดเชยลงไปในดิน เพื่อให้ดินมีปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งเราก็พอที่จะทราบนะครับว่าเขาก็ระบุไว้ว่าเป็น 25% โดยประมาณอันนั้นเราจะไม่พูดถึง แต่ในส่วนของความเข้าใจของเรานั้นเราคิดว่า เมื่อเราเติมน้ำลงไป พืชก็จะได้รับทันทีซึ่งความจริงแล้วเราจะต้องย้อนกลับมาดูนะครับว่า ประการแรกในส่วนของน้ำในดิน ถ้าน้ำในดินมีเพียงพอ เมื่อเกิดสภาวะของแสงแดดที่ผมได้อธิบายไว้ว่าเมื่อมีแสงแดดก็เปรียบเสมือนน้ำในระบบสวนก็คือไปเปิดสวิตช์ปั๊มน้ำ รากก็จะทำการดูด ซับน้ำจากพื้นดินขึ้นสู่ ด้านบนคือลำต้น การดูดซับเข้าไปเขาก็จะเดินไปตามท่อน้ำซึ่งอยู่ส่วนลึกของ ใต้เปลือกลงไปอีกอยู่ในแกนในของลำต้นขึ้นไปสู่ใบ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องเข้าใจส่วนที่สองว่า น้ำที่อยู่ในต้น น้ำอยู่ในต้นเป็นส่วนสำคัญที่เรามองข้ามนะครับ เราจะเห็นว่า น้ำในต้นนั้นมีปริมาณมากมาย ที่เป็นตัวรักษาสมดุลก็เหมือนกับน้ำในร่างกายของคนเรา ถ้าเราสูญเสียน้ำนั่นหมายความว่าน้ำในร่างกายเราสูญเสียไปแล้วเราไม่ได้เติมเข้าไป เพราะฉะนั้น น้ำในต้นเป็นส่วนที่2ในส่วนที่3ครับก็คือปริมาณ ความชื้นในอากาศเมื่อมีความชื้นในอากาศสูง การสูญเสียน้ำภายในต้นทุเรียนก็จะน้อยลง ถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำ การสูญเสียของน้ำก็จะเกิดขึ้นมากยิ่งถ้าเกิดกระแสลมแล้วก็ยิ่งจะเกิดความสูญเสียอย่างรุนแรงทีเดียว ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วครับว่าการสูญเสียน้ำภายในสวนเนี่ย เราไม่ได้มองเฉพาะในพืชอย่างเดียวนะครับผมยกตัวอย่างเช่น กรณีในสระหรือในแหล่งน้ำ สระหรือแหล่งน้ำเนี่ยเมื่อเกิดความร้อนความแห้งแล้งจัดๆอัตราการสูญเสียของน้ำที่ผิวน้ำจะสูงมาก อาจจะเป็น3ลิตรถึง4ลิตรต่อเส้นต่อ1ตารางเมตร ดังนั้นในส่วนของข้อมูลเวลาที่นักวิชาการหรือข้อมูลในต่างประเทศเนี่ยเขา ต้องการลดการสูญเสียน้ำในบริเวณสระน้ำหรือแหล่งเก็บกักเขาก็จะใช้แผ่นโฟมใช้ลูกบอลใช้วัสดุไปพรางไว้ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดพื้นที่รับ ความร้อนจากแสงแดดอัตราการสูญเสียน้ำในแหล่งน้ำก็จะลดลง ส่วนในดิน ในสวนของเรานั้นก็จะมีอีก3ลักษณะ ถ้าเป็นพื้นที่โล่งแห้ง อัตราการสูญเสียของน้ำจากพื้นที่ ก็จะสูญเสียอยู่ที่ประมาณ3ลิตรครึ่งถึง4ลิตรต่อพื้นที่โล่งๆ1ตารางเมตร แต่ถ้าเป็นในส่วนของพื้นที่ที่มีร่มเงา นะครับมีร่มเงา อยู่ใต้ร่มเงาอัตราการสูญเสียของน้ำที่ระเหยขึ้นไปเนี่ย มันก็จะสูญเสียตั้งแต่ประมาณ2ลิตรครึ่ง ถึง3ลิตร ต่อพื้นที่1ตารางเมตรอันนี้คือสูญเสียโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นด้านนอกแปลง จะสูญเสียมากกว่าภายใต้ร่มเงา ถ้าเราจะพูดง่ายๆก็คือนอกแปลงกับในโคนต้น เพราะฉะนั้น อัตราการสูญเสียนี้มันจะเป็นการสูญเสียโดยธรรมชาติ ส่วนในด้านของพืชเอง อัตราการสูญเสียของน้ำภายในต้น เกิดจากการคายน้ำ คือการสูญเสียตรงนี้นะครับต้องอธิบายนิดนึง ความร้อนกระแสลมแรงความแห้งแล้ง เขาก็จะ มีความรุนแรงพอที่จะดึงเอาความชื้นหรือน้ำจากในต้นผ่านออกทางใบ ผ่านจากผิวใบผ่านทางปากใบ เราจึงมักจะพบว่าอาการขอบใบไหม้ จะเกิดขึ้นอันเกิดมาจากตำแหน่งตรงนั้นมีรูเปิดโดยธรรมชาติ ถ้า สูญเสียมาก จากอากาศภายนอกเขาคายน้ำมาก และน้ำภายในต้นมีพอ เขาก็จะไม่ได้เกิดอาการอะไรที่เป็นผลกระทบ แต่ถ้าเขาสูญเสียน้ำมาก แล้วน้ำในต้นไม่มีหรือมีไม่พอ เขาก็จะเกิดอาการที่เรา พบความเสียหายถ้าใบก็จะเป็นปากใบ เป็นแผล เชื้อราก็เข้าทำลายซ้ำ ถ้าเป็นในส่วนของยกตัวอย่างภาษาชาวสวนเราเรียกว่าทุเรียนไม่กินน้ำ ก็หมายความว่า เขาสูญเสียน้ำภายในต้นไปจนเสียสมดุล น้ำที่จะขึ้นไปก็ไม่สามารถที่จะไปทดแทนหรือชดเชยได้ มันก็จะกลายเป็นในส่วนของทุเรียนชะงักการเจริญเติบโต ด้วยมูลเหตุจาก การเสียสมดุลน้ำภายในต้นกับความสามารถของการดูดน้ำทางระบบราก ประเด็นตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญที่เราเองอยากจะต้องเอามานำเรียนให้เห็นภาพ แล้วเราจะช่วยได้อย่างไรเราจะต้องช่วยในลักษณะของการลดการสูญเสียน้ำ คือเราไม่สามารถที่จะไป สร้างบรรยากาศ ที่เป็นบรรยากาศเทียมหลายท่านก็ทำกันอยู่คือถ้าทำได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ในลักษณะความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของต้นทุนเป็นเรื่องของแหล่งน้ำในเมื่อน้ำไม่มีจะเอาน้ำที่ไหนมาทำ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ ถ้าทำได้เป็นเรื่องที่ดี แต่ ในส่วนของธรรมชาติแล้ว พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่า ในลักษณะของการที่เราจะช่วยได้คือลดอัตราการสูญเสียของน้ำทั้งในดินทั้งในต้น ทั้งในแหล่งเก็บน้ำอันนั้นเราจะไม่ไปพูดถึงยาวไปตรงนั้น ดังนั้นถ้าเรามาเรียนรู้พฤติกรรมของพืชโดยเฉพาะไม้ผลในทุกชนิดในบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นครับว่าเมื่อสภาวะอากาศร้อนแห้งแล้งใบเขาจะสลด การสลดเป็นการลดการสูญเสียเป็นการป้องกันตัวเองเป็นการลดการสูญเสียการอัตราการสูญเสียของน้ำภายในต้น นี่เป็นธรรมชาติหรือเป็นพฤติกรรมของส่วนของพืช ใบสลดก็คือเป็นปฏิกิริยาที่บอกให้รู้ว่า ขณะนี้ ภาวะ สิ่งแวดล้อมไม่สมดุล เราจำเป็นที่จะต้อง ลดการสูญเสียน้ำโดยการปิดปากใบโดยการลดพื้นที่การคายน้ำ เมื่อเขามีคำสั่งเช่นนี้เนี่ย เท่ากับว่า รักษาสมดุลปริมาณน้ำภายในต้นนะครับจะไม่สูญเสีย ผมย้ำว่าปริมาณน้ำภายในต้นเมื่อปากใบสั่งปิด ก็จะหยุดการคายน้ำแต่มันเป็นกรณีว่าเมื่อปากใบสั่งปิดหยุดการคายน้ำก็เท่ากับว่าหยุดการดูดซับน้ำจากทางระบบรากเช่นเดียวกัน เพราะว่า ปากใบกับหมวกรากเขาจะมีความสัมพันธ์กันดังนั้น ในช่วงจังหวะตรงนี้ ถ้าเป็นไม้ผลที่มีปริมาณน้ำในต้นดีก็จะไม่ได้รับผลกระทบอะไร เราจะเห็นว่าพอเริ่มบ่าย 4 บ่าย 5 โมงเย็นใบเขาก็จะดีดกลับขึ้นมาเป็นปกติ นี่เป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติ ที่เขาจะป้องกันภัยตัวเองลดการสูญเสียน้ำ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาดูในส่วนของภาวะอากาศที่ร้อนแห้งแล้ง จะมีคำแนะนำในเรื่องของการปลูกพืช เขาเรียกว่าพืชที่ ผสมผสาน สร้างร่มเงาเก็บรักษาความชื้น นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งหรือการหาเศษวัสดุมาคลุมมาพรางแสงมาลดการสูญเสียของน้ำในพื้นดินภายในทรงพุ่มก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง กับการเพิ่มปริมาณน้ำหรือการให้น้ำซึ่งในการให้น้ำเนื่องจากเรามีน้ำต้นทุนในปริมาณที่ไม่มากนักนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องมีความเข้าใจอยู่ว่าปริมาณน้ำในความต้องการของแต่ละพืชย่อมมีความแตกต่างกัน ผมยกตัวอย่างเฉพาะทุเรียนก่อนว่า สมมุติว่าเรามีทุเรียนต้นเล็กเป็นต้นสาว อายุประมาณ 4-5 ปี 6 ปีอาจจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 4 เมตร เราก็จะต้องรู้ว่าพื้นที่ภายในทรงพุ่มของเราเนี่ยประมาณ 15 ตารางเมตร อันนี้คือทรงพุ่มเล็ก 15 ตารางเมตรพอทรงพุ่มขนาดกลางอายุ 6 ปี 7 ปี 8 ปีก็จะกลายเป็น 30 ตารางเมตร คือมีเส้นผ่าศูนย์กลางจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งผ่านลำต้นไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่ง ถือว่าเราวัดได้ 6 เมตร พื้นที่ภายในทรงพุ่มก็ประมาณ 30 ตารางเมตร ส่วนถ้าต้น 7 8 9 ปีเราวัดได้ 10 เมตรบางสวนอาจจะใหญ่นะครับก็ เท่ากับว่าเราวัดได้ 10 เมตรก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้เท่ากับพื้นที่ ของเขาก็จะประมาณ 50 ตารางเมตร ส่วนต้นใหญ่ ใหญ่มากๆอย่างทุเรียนสมัยก่อนเนี่ยเราปลูก 12 เมตร 6 วา แล้วทรงพุ่มชนกันก็เท่ากับว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็ 12 เมตร 12 เมตรเท่ากับว่าเราคิดเป็นตารางพื้นที่คือประมาณ 113 ถึง 115 ตารางเมตร เมื่อเรารู้ว่าในพื้นที่ตรงนี้ เขามีพื้นที่เท่าไหร่ เราต้องเข้าใจต่อว่าการให้น้ำก็จะเป็นการให้น้ำในตำแหน่งที่ มี รัศมีระบบรากที่เป็นรากที่มีประสิทธิภาพ รากที่มีประสิทธิภาพส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ตั้งแต่กลางต้นกลางทรงพุ่มออกไปถึงเลยชายทรงพุ่มออกไปนะครับอาจจะเลยชายทรงพุ่มออกไปสัก1 เมตร ซึ่งอันนี้เป็นหลักการ บางท่านก็บอกว่า มันอาจจะไม่ถึงบางอาจจะถึงก็แล้วแต่ ทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้ครับว่าถ้าเป็นกรณีเช่นนี้เนี่ย เราก็จะต้องมาให้น้ำในปริมาณที่จำกัดเพื่อให้พอดี กับในส่วนของความต้องการ ฉะนั้น ถ้าเราลองมาคำนวณให้กับพี่น้องเกษตรกรได้แบบเบ็ดเสร็จ ก็คือทรงพุ่มขนาดเล็ก นะครับทรงพุ่มขนาดเล็กเนี่ยเมเส้นผ่าศูนย์กลาง ตามที่ได้อธิบายมาแล้วนะครับ ก็คือ 15 ตารางเมตร ขณะนี้เนี่ยเขาต้องการน้ำอยู่ที่ประมาณ3ลิตร เพราะอัตราอะไร3ลิตรเอามาจากไหนเอามาจากค่า EPAN ค่า EPAN ก็คือค่าอัตราการระเหยของน้ำใน1ตารางเมตรซึ่งเราก็ต้องไปหาได้จากหน่วยงานราชการนะครับสถานีอุตุนิยมวิทยาในแต่ละแห่งแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด เท่ากับว่าถ้าเรามีทุเรียนเล็ก ทรงพุ่ม ที่เราอธิบายไว้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง4เมตร มีพื้นที่15ตารางเมตรเราต้องการน้ำ3ลิตรเท่ากับว่า ทุเรียนต้นนี้เราต้องให้น้ำ45ลิตรต่อต้นต่อวัน ถ้า2วันให้ครั้ง เราก็เอา2คูณเข้าไป ถ้า3วันให้ครั้งเราก็เอา3คูณเข้าไป ก็จะเป็นประมาณ90ลิตรถ้า2วันนะครับอันนี้คือยกตัวอย่าง ทีนี้ถ้าเรามายกตัวอย่างอีกทรงพุ่มขนาดโตขึ้นมาอีกนะครับอย่างเช่น ต้นใหญ่50ตารางเมตร50ตารางเมตรเนี่ยเท่ากับว่า เรา มีการวัดเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ10เมตร เราวัด10เมตรมีพื้นที่50ตารางเมตร50ตารางเมตรต้องการน้ำ3ลิตรต่อ1ตารางเมตรเท่ากับว่าทุเรียนต้นนี้เนี่ยน้ำอย่างน้อยที่สุดต้องได้150ลิตรต่อต้นต่อวัน กระจายเต็มรัศมีทรงพุ่ม เพียงพอ ต่อวันถ้า2วันก็เป็น300ลิตรนะครับถ้า3วันก็จะเป็น450ลิตรต่อต้น อันนี้ ก็คือการคำนวณน้ำ ในปริมาณที่จำกัดที่ ให้ได้แต่ว่า มันก็อาจจะเป็นแค่เพียงตัวเลข สิ่งที่ พี่น้องเกษตรกรท่านจะต้องติดตามต่อก็คือเมื่อเราให้แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ก็ง่ายที่สุดครับก็คือเราทดลองให้น้ำแล้วเราก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยไปหุ้ม ในตำแหน่งหัวน้ำให้มันไหลลงไปในวัสดุแล้วเราก็นำมาตวง เราจะรู้ว่าภายใน1นาที2นาทีเนี่ย เราได้กี่ลิตร หรือ5 นาทีเราได้กี่ลิตรเราก็คำนวณน้ำได้อันนั้นคือส่วนหนึ่งที่ง่ายที่สุดแต่ว่าสิ่งที่จะทำเราก็ต้องทำตั้งแต่ต้นทางกลางทางและก็ปลายทาง เพราะอะไรเพราะว่าปั๊มน้ำเนี่ยมันไม่เท่ากันครับ ปลายสวนอาจจะน้ำน้อยกว่าต้นสวนซึ่งอยู่ใกล้ปั๊มก็ย่อมมีกำลังแรงกว่าอันนั้นเป็นรายละเอียดปลีกย่อยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะให้เข้าใจ ต่อไปอีกว่าการให้น้ำ ทุกวันนี้เทคโนโลยีมีมากมายสารพัดที่จะให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ในโลกของสื่อโซเชียลเราก็ไปศึกษากันดู แต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่า น้ำที่เราให้ไปในต้นทุเรียนของเราที่ผมอธิบายแล้วว่าเรามีทุเรียนต้นขนาดใหญ่ มี50ตารางเมตรนะครับเราต้องให้น้ำ150ลิตรต่อต้น ต่อวัน พี่น้องเกษตรกรก็ต้องไปดูอีกนะครับว่าน้ำที่เราให้นั้นเนี่ย เราให้ไปแล้ว น้ำตกอยู่ในพื้นที่ ตรงตำแหน่งที่รากทำงานหรือไม่อันนั้นคือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง น้ำสูญเสียมากน้อยเพียงใด ผมยกตัวอย่างเช่น ในช่วงที่จังหวะให้น้ำ อากาศร้อน กระแสลมแรง เราเคยมีการศึกษาเรื่องนี้เลยนะครับพบว่าน้ำใน100ลิตรเนี่ยที่เราให้ไปเนี่ยมันเข้าสู่เป้าหมายแค่เพียงครึ่งเดียวคือ50ลิตรอีก50ลิตรหายไปกับความร้อนหายไปกับตำแหน่งที่มันตกไม่ถูกพื้นที่และกระแสลม ยิ่งถ้าท่านมีระบบหัวแบบเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับเพราะฉะนั้นท่านต้องไปดูองค์ประกอบตรงนี้ด้วยว่าในเมื่อเรามีน้ำจำกัด คือบางท่านเนี่ยพอมีน้ำจำกัดเราไปเปลี่ยนหัวเลยเป็นหัวมินิ มันจะได้ให้จำนวนต้นเยอะ แต่ในทางกลับกัน เรากลับคิดผิดตรงไหนตรงที่ว่าน้ำที่เราให้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ภายในพื้นที่ที่มีรากที่มีประสิทธิภาพมันไปกับสายลมและแสงแดดหมดนะครับอันนั้นคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเมื่อเราให้น้ำผิดตำแหน่ง นะรากที่เคยได้รับน้ำได้เคยรับอาหารอยู่ตรงไหนเขาก็จะอยู่ตรงนั้นแต่เมื่อเราเกิดไปเปลี่ยนไปปรับระบบน้ำตำแหน่งที่เคยได้รับน้ำที่ผ่านมากลับไม่ได้กลับได้น้อยก็จะกลายเป็นการสูญเสียอีกเช่นเดียวกันฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมเคยอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่าไปเปลี่ยนแม่ทัพกลางศึก มันจะทำให้ศึกของเรานั้น แพ้แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะทำอะไรหรือจะเปลี่ยนอะไรก็ขอให้ดูในประเด็นตรงนี้ด้วย ประการต่อมา น้ำที่เราให้นั้นเราต้องเข้าใจครับว่าพืชแต่ละชนิดจะมีระบบรากที่มีความแตกต่างกันอย่างกรณีทุเรียน การให้น้ำในปริมาณที่เหมาะสมก็คือ น้ำ เราให้เขาแตกตัวและละลายลงไปสู่พื้นดินอย่างน้อยเนี่ยประมาณ8นิ้ว เมื่อเวลาที่เราให้ปุ๋ยเราให้ปัจจัยเขาก็จะซึมอยู่ในแค่ระบบ ตรงที่รากมีประสิทธิภาพ ผมเหลือบดูเวลาใกล้จะหมดนะครับจริงๆแล้วเนื้อหาสาระของเรานั้นยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้เพื่อให้เป็นความรู้เป็นความเข้าใจเป็นเทคนิคที่เราจะสื่อสารกับทุเรียนได้ เพราะเนื่องจากในส่วนของปัจจุบันเนี่ย เวลาให้ข้อมูลจากบรรดานักวิชาการหรือผู้รู้ก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์เป็นเรื่องของเทคโนโลยีแต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราสามารถจะสื่อสารกับทุเรียนได้โดยตรงสื่อสารกับเงาะหรือไม้ผลได้จากภาษาใบซึ่งก็จะคุยกันต่อไปช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสารกำจัดเพลี้ยไฟหนอนชอนใบในมังคุดทุเรียนและไม้ผลทุกชนิดปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนหนามติดจะหมดไปถ้าใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอัตราการใช้น้อยพลังแรงเต็มสูตรเต็มประสิทธิภาพกำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาดมังคุดผิวมันทุเรียนผลสวยผลผลิตขายได้ราคาเพราะใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัสสัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรดสูตร30 20 10สูตร20 20 20และสูตร21 21 21สูตรเร่งดอกชาลีเฟรด10 52 17และสูตร15 30 15สูตรเร่งผลชาลีเฟรดสูตร10 20 30และสูตร6 32 32มาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี SQM ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปากคุณภาพติดใจ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน 3 พลังบวก 12 6 24 ปุ๋ยไนเตรตซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนักสีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร 12 6 24 ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท็อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก DF ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยี ป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก DF สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยี อนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็ว ไม่ฟุ้งกระจาย เพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืช ในอัตราการใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่ว หรือใช้เอวิโต้100 ซีซีบวกไตรเด็ก DF 200 กรัม ผสมน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วต้น นอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้ว ยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้ง และโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วย สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง 15 วัน จึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโต ใช้โตกุไทออนที่อัตรา 200 ถึง 300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออน สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ